ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับยายสม บ้านหยังว่า
บ้านดาน
บ้านด่านม่วงคำตำบลด่านม่วงคำอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร
จ้า
มือนี้มาหา อ่าป้าเชื่อก่อน
สมนิด
ป้าสมนิดมาเมืองว่าแต่นี่ยกขึ้นยกคือหยังกันนะ
มะละกอชุมแพ
อันนี้พันหยัง
เตี้ยชุมแพ
เตี้ยชุมแพมันสูงไปได้จะค่อยให้หมาก
มันกับประมาณเม็ดหนึ่งนี่ล่ะ
นั่นบ่ตัวอย่างอ่ะ
นั่นล่ะ
นี่ครับดอกลูกได้ลูกกลมแล้วลูกเลี้ยวยาว
ลูกยาว
ลูกยาวเหมือนดำเนินเลยบ่
จ้า
เนื้อเป็นยังไงเวลาไปส้มตำ
เนื้อ
กรอบ
กรอบ
ไม่เหนียว
จ้า
นี่ครับเขาขายเท่าไหร่เนี่ย
สิบบาท
สิบบาทถ้าตรงใหญ่ก็นี่จักน้อยเนาะเดี๋ยวเขานี่ครับนี่คือ
แมน แมนในต้นต้น
มะละกอพันธุ์
ต้นนี้ล่ะ
เตี้ยนี่ครับที่
จ้า ต้นสำ
มาซื้ออยู่นี่สิบบาทถ้าไปซื้ออยู่ตลาดตลาดนี้เลย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบครับนี่ครับไปเมืองทั้งพุ่นอีก อ่าผสมแล้วสิไปเมืองเด้อ พี่น้อง เอายางยางยางน้ำหนากล้องนะ อันนี้คือพันธุ์ยางในผสมเนี่ย
อันนี้ดำเนิน
ดำเนินอันนี้
ดำเนิน
มันมีทั้งดำเนินทั้งแขกบ่ไหน
เดแมนอันนี้ต้น
อ่าถ้าจะออกสีม่วงเขาเรียกว่าแขก
ต้น แขกดำ
ถ้าขาวล้วนๆเรียกว่าดำเนิน
ดำเนิน
พี่น้องนักกินบักฮุงที่หัวเลยสมตำ
แบบ
ดำเนินนี่สุดยอดเบอร์หนึ่ง
จ้ะฮอลแลนด์ก็มีมันสิไป
แม่นบ่ ฮอลแลนด์ก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยฮอลแลนด์นี่กินหมากสุกเนาะ
เป็นหมากชุกแบบ
เดี๋ยวถามก่อน
ดังตัวนี้ล่ะ
ผสม ทำมาจากปีแล้วเนี่ย
โยมันก็เป็นสิบห้าปีแล้วเนี่ย
สิบห้าปีอันนี้เป็นอาชีพสำรองหรืออาชีพเลย
จ้ะ อาชีพสำรอง
ปกติเลย
อ่า
อ่าอันนี้อาชีพหลักรายได้หลักดีกว่าเฮ็ดนาแม่นบ่
จ้ะ
ถามจริง เฮาเฮ็ดเป็นรุ่นเป็นรุ่นแม่นบ่
แมน
เราเฮ็ดตลอดเวลา
เฮ็ดตลอด
เดี๋ยว คร่าวๆนี่ปีหนึ่งได้จักแสน
ข้าวๆบ่
อืมคร่าวๆ
ก็สิประมาณคำทำน้อยเนาะมันก็สิประมาณแสนนี่ล่ะมะ
ได้หลายก็เขา
ได้หลายกว่าเขา
พอลงทุนต่ำกว่าอีก
แมน
นี่ครับ
ลงทุนต่ำกว่า
ท่านผู้ชมครับบ้านด่านม่วงคำนี่ชื่อเสียงโด่งดังก็คือเป็นธนาคารต้นไม้เนาะ
จ้า
มีอย่างแน่บทบานนี่นอกจากอ่าอันนี้อยู่นี่มีอย่างแน่เอาของผสมก่อน
ผักผักสวนครัว
ผักสวนครัวมีทุกชนิด
แมน แล้วก็
บักพริกบักพริกหยังทั้งบน
มะพริกมะเขือพริก พริกเขือ
พริกเครือถัดมากำลังปุเพาะนี่นะ
อันอันนี้หั่นเตี้ยชุมแพ
เตี้ยชุมแพ
มะเขือ
มะเขือพวง
มะเขืออัน
อ่ามะเขือไร่เนี่ย
ลายข้างกบ
คางกบนี่
จ้า
อันนี้ก็บักมะละกอ
มะละกอแค
ทั้งพุ่นในสันมัน
แคขาวแคเตี้ย
มีแค่ขาวแค่เตี้ยแค่แดง
ผักหวานแมน
ผักหวาน อันนี้ ต้นพันธุ์นี่ถามจริงๆเอามาจากไหนครับ
เพราะเพราะอันไว้เป็นแปลง
อ๋อแล้วเมล็ดเฮาซื้อมาจาก บริษัทบ่
เพาะเอาเองแล้วก็ปลูกเอาเองเนี่ยข้างล่าง
อ๋อหมายเขาว่าหมากเขาเอาไว้สุก
ซื้อมาก็มี
ซื้อมาก็มี
เด้พี่มาเบิ่งทางพี่
นี่ครับพี่น้องไปเมืองบักฮุงเตี้ย เตี้ยชุมแพมานะ บ่เป็นเตี้ยแบบคนนั่งรถผมหรอกเนาะ อันนั้นบ่เป็นเตี้ยชุมแพเตี้ยหมาตื่น
นี่แก้วกลางดงก็มี
อันนี้เด้
แก้วกลางดง
โอ้มีอีกมันเป็นลักษณะไหนแก้วกันรถพี่น้อง
เป็นมะฮุงงา
โอ้ที่เฮานึกว่าเป็นต้นผูแล้วพากันตัดนั่นบ่
มันคนละพันธุ์กับ
ดำเนิน ดำเนิน
แพ
เหรอ
แก้วชุมแพมันคนละพันธุ์
อันนี้ก็เตี้ย
แก้วกลางดงจ้ะ
โอ้ครับเดี๋ยวเอาไปเมืองตัวอย่างพี่น้อง
นี่แก้วกลางดงมันอ่ะ
ผสมเอาบ้าเมือง ป้าดอันนี้มันเตี้ยกลางดงโอ้เตี้ยชุมแพต้นนี่
ชุมแพ
เอามันเป็นหมากแล้วบ่ผสม
เป็นแล้วนี่กำลังเป็น
นี่เขาปลูกจักเดือนแล้วนี่
ประมาณสามเดือน
ว่ามันมันดีตรงหนึ่งคือมัน
สามสี่เดือน เป็นเร็วอยู่ได้
เป็นเลี้ยวแล้วก็สำคัญห่างมันหลายเนาะ
ปลูกต้นนั้นก็เป็นดอก จ้าปลูกข้างภูเม
บ่คนลมแม่นบ่บ่ยันแสดงบ่ย่านฝนเลย
บ่
นี่
ต้นนั้นก็กำลังจับมา
อืมนี่ครับ
ไว้เอาพันธุ์มัน
พี่น้องนอกจากอันนี้ก็ของป่าบ่เนี่ย
บ่อของบ้านเขา
อ๋อนี่ครับ
เอาแต่ต้นไม้นี่แมน
เฮือนแม่นของทั้งสองหลังบ่นะ
เพราะ แมนทั้งสองหลัง
พี่น้องก็ถือว่าเป็นเศรษฐีย่อยๆคนหนึ่งเด้อเขาเห็นเฮือนได้ไล่ราคาหลายล้านเขาผสมนี่ ผสมนอกจากเฮ็ดนากับอันพอต้นไม้ขายพ่อบ้านเฮ็ดงานหยัง
พ่อบ้านเสียแล้ว
โอ้เสียแล้วโอ้เอาขออภัย
จ้า
นี่ครับ
ป้าอันนะบุกแล้วพมุนมด
นี่ครับ แม่หยังหมาแมว
แมน
นี่ครับศัตรูที่ร้ายกาจคือหมาแมวครับ
แมน
สรุปแล้วว่า ภาพรวมคือเพาะต้นไม้ขายดีกว่า
จ้า
ดีกว่าเห็ดหน้าทั้งปี
จ้า
พอเห็ดหน้าทั้งปีลงรถไถเอาไปเบิดบ่
รถไถก็จ้าง
นั่นเห็นบ่รถไถเอาไปเบิด อันเวลาเกี่ยวกับรถไถรถอีก
รถอีก
นี่ครับผสมว่า
กาก็ หวานกับอันจ้าง
อยู่กับบ้านเฮานี่เนาะเว้าง่ายๆรายได้ เดือนละหมื่นกว่าหมื่นกว่านี่มันดีแล้ว
อันนี้อันนี้ค่ะมันสิเป็นต่ำๆนี่แก้วกลางดงนี่
นี่ แก้วกลางดงกับไก่โอ้มันคือเตี้ยกว่าเขา
เรียกว่าเขาอยู่ได้ละมามันก็ กำลังเป็นดอก
โอ้มีเตี้ยกลางดงอีก
แก้วกลางดง
แก้วกลางดงครับพี่น้อง นี่เราอยู่กับผสมอันนี้ได้ซื้อหยังก่อนเนี่ย
อันนี้ก็แมน ลูกสาว
ลูกสาวอืม เพิ่นเป็นคู่บ่
บอ
เห็ดขนม
ทำขนมหรือข้างนั่งกับแมน
ขนมอะไรครับ
ทางนี้แมนหมด
นิยมเบเกอรี่
โอ้เดี๋ยวเมื่อหน้าเมื่อหลังสิมา มาเห็ดคลิปใหม่เด้อครับขอบเอาผสมขอบคุณ
จ้า
ผสมมากที่
อยู่ข้างหลัง
นี่ครับ ท่านผู้ชมครับเฮามาอยู่ที่บ้านด่านม่วงคำในด่านม่วงคำนี่โด่งดังมาร่วมยี่สิบปีเรื่องเพาะต้นไม้จนเขาให้ฉายาว่าธนาคารต้นไม้แห่งจังหวัดสกลนครเป็นเบอร์หนึ่งรักษาได้เด้อระวังห่วยย่างแซงเด้อ
จ้า
นี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
จ้า